พอเรื่องมาฝันดีครับเมื่อคืนนะสวัสดีครับพอเรื่องครับผม
คร
สวัสัดีครับพ่อเรื่อง
บสวัสดีครับ
อ่ะบัดนี้คนมีโชคเจ้าฟังใจหยังครับพอเรื่องว่างๆงู
ฮะ โอ้ก็อยากได้แนวเดียวดิ
ฮะ
หลังจากปู่ไปประชุมตอนนี้สิบวันที่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดมันบ่
อืม
ไปชั้นสิบ
อืม
ไปชั้นสี่สิบเอ็ด
สิบสี่
ไปชั้นสี่สิบเอ็ดดิ
โอ้ไปวันที่สิบสี่สิบห้าสิบหก
ครับแล้ว
สิบเจ็ด
แล้ว
สิบเจ็ด
แล้วอ่าครับ ไปซีมือเนาะ
อืม เออแต่ว่าแต่ว่าไปสั้นนี่ ไปสั้นสี่สิบเอ็ด
ไปชั้นสิบก่อนครับ
ไปสั้นสิบก่อน
ครับ แล้วก็ไปชั้นสี่สิบเอ็ด
สั้นสี่สิบเอ็ด
ไปชั้นห้าสิบเอ็ด
ไปชั้นห้าสิบเอ็ด
ไปชั้นหกสิบเอ็ด
ไปสั้นหกสิบเอ็ดพร้อม
และไปชั้นเจ็ดหนึ่งก่อน
ไปสั้นเจ็ดหนึ่งพร้อม
ไปชั้นเจ็ดหนึ่งเป็นชั้นสุดท้ายหลังจากที่ประชุมชั้นเจ็ดหนึ่งเสร็จปูก็จะกลับมาครับ
ไป บ่
ปู่ก็จะขึ้นมา
กูกลับมาแล้วบ่อยู่ในเว้าอยู่นี่บ่
เพราะเรื่องว่าอันนี้ก็บ่แน่ใจว่าปูจะกลับมาหอนเมื่อไหร่แต่ว่าเพราะเรื่องว่าวันพระเนี่ย
หึ
เป็นวันที่จะ ให้ว่าฟันที่แบบ
ขาดเครื่อง
ให้ก็ซับ
โอ้ยมุน
ให้ก็ย่ำ
มุนไอ้ปุ้ย
ครับ
ว่ามันตำกุ้งมัน
อะ เออสรุปก็คือเพราะเรื่องสีฟันวันพระแต่เมื่อนี้เฮาสัมผัสก็คือ มีความคืบหน้าจังไหนในส่วนปูที่มาหาไป ปูขึ้นมาไปเฮาก็สิสอบถามแต่ว่าระหว่างเราฝันอยู่ในมื้อเช้านี่ถามก่อนผมสิ
ครับ บริวารเพิ่นก็อยู่ ปูร่องก็อยู่ดิ
โอ
ค้รับยาที่เป็นบริวารของปู่ใหญ่น่ะ
โอ้
ครับ
รักษาการอยู่หันก็มี
มี
อืม
นะครับเมื่อว่านนี้เนาะพอเรื่องบอกว่าปูออกมาย้ำว่าอ่าถือแล้วเลขถึงแล้วพอเรื่องก็ให้เลขสามตัวกันมาแล้วเด้
อืม
โอ้เลขสามตัวให้ตัวใดมาว่านนี่เลขสามตัวเพราะเรื่องมาว่านตัวใดหกอ๋อให้เราถือเลยให้เราถือรถ
ให้หกเป็นหลักร้อย
โอ้โอ้เอาเอาพ่อพ่อถือเนี่ย
พอเรื่องให้หกเป็นหลักร้อย
อันอันนี้คือเลขเก่าเด้อครับเด้อเมื่อนี้ยังบ่เว้าฝันเรื่อง เรายังบ่เว้าฝัน แต่ว่าที่เอาตัวเลขให้เบิ่งซะก่อนโอ้ยคือมืดคักแน่แท้นี่
เอาความคืบหน้าล่าสุดเนาะ
เห็นบ่บาดนี้
อ่า ล่าสุดก่อนหน้านี้อะนะความคืบหน้าล่าสุดก่อนหน้านี้อืม
เออนี่เด้เอา อืมเอา
ไม่จะเห็น
อืม
เอา
อ๋อเดี๋ยวซูมให้เพิ่นเบิ่งจังหน่อย อันนี้คือคือเลขนะปัจจุบันนะครับ แต่ว่าเลขทั้งหลายนี่ก็คือที่มีตัวฟันอยู่ก็คือ วันพระคือวันอังคารนี้
ครับผม
แม่นบ่สีฟันโชะฟันโชะ
ครับ
ฟันปาบฟันปาบ
อืม
วันต่อไป
ให้ก็ย่ำไว้ยังวะ
มูนิปุ้ย
มึงไม่คุย
บัดนี้เมื่อคืนนี่พอเรื่องว่าพอเรื่องฝันอีหยัง
ครับ
ฝันว่างไดพอเรื่อง
ฝันว่าซุ่มนี่ล่ะซุ่มสโนเสนาซุ่มอยู่โกโก้นหมู่นี่ล่ะหมู่นั่งสนมเสนาเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้
คืนซาเล้งอีกเหรอ
ขึ้นซาเล้งอีกแล้ว
เออขี่ไปทางซุ้มเสาพุ่น
อืม ผมว่าไป
เขาไปคุ้นหินขึ้นสูงๆคุ้นทางขึ้นทางไปนาคารไหม
หมายถึงไอ้พูนทางนี่หมายถึงจังได
เทหินไหมยังสีไหม
โอ้พูนขึ้นถึงสูง
เออ สูงสูงๆเอามันสิขึ้นได้บ่ซาเล้งว่าหั่นนึงคนคือหลายแต่ว่าซาน
ครับ ครับ
ก็ขึ้นน้ำกันก็ขึ้นได้หรือบัด
เออ
รถก็ขึ้นไป
ครับผม
โอ้ยคุณทางสูงเฮ็ดสูงแท้ว่าซั่น
ครับผม
อืม
อืม
ขึ้นได้เฉย
ขึ้นได้เสยซาเล้ง
ซาเล้งนี่ขึ้นได้เฉย
แม่นคนเต็ม
ไม่บ่เลขซาเล้งที่เป็นเลขบนครับผม
จั่งว่า
อืม
ขึ้นกองหินอันทุ่มเขาเททางสูง
ครับ
ครับ
ๆบัดนี้ลงจากหันผ้ากันขี่รถบัสสายบ้านดุง
ห้วย
กับอันหมูนี่ล่ะหมูสนมเสนา
อ้าว คือว่าจั่งซั้นน้อบาดนี้น้อ
บัตรขึ้นขี่ซาเล้ง
ขี่รถบัสสาย เออ
บัตรล้นบัตรบัตรลงน่ะขี่รถบัสสายบันดุง
สายบ้านดุง
ครับ
บัดนี้เรียกมันเลยเป็นห้าหนึ่งห้ามาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลขหาหนึ่งหามากเลยอีกบัตร
สายรถนั่นเด้
ฮะ
สายรถนั่นเด้
ถนนเส้นห้าหนึ่งห้าบ่
บ่แม่น
แม่นอยู่
หรือจังไหน
สายรถ
ข้างรถอยู่ข้างรถเลยเคยฝันแล้ว
สายรถ
เขียนสุขันบ่
รถสาย 515
เขียนทุกขั้น
โอ้โอ้รถสายห้าหนึ่งห้า
เออ
แม่น
โอ้คือจัง
เคยฝันเที่ยนึงออกหาหนึ่งหาเลย
โอ้โอ้โอ้
เติมไหมคะ
บัดนี้อัน
เดี๋ยว
อืม
กับผ้าขี่รถบัสมากกับมาลงหนางเรียนทุ่มเสา
อืม
เคยฝันเที่ยนึงก็เป็นห้าหนึ่งห้าเลยเลข
อื
หาหนึ่งห้า
แต่เลขเข้ามันก็เป็นหนึ่งหาอยู่แล้วนี่
ม ครับ
นี่
ครับผม
นี่หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับผม
เพียงแต่เพิ่มว่าห้าหนึ่งห้าซื่อๆแต่เลขหาหนึ่งมันก็อยู่นี่แล้ว
ว่า ครับผม เออ
รถสาย 15 เพิ่นเอิ้นน่ะ รถบัสน่ะ
เออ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 เข้าใจแล้ว
ตอนตอนไปนี่คือ
ถ้ากันขี่ซาเล้งไป
เอาซาเล้งไปเนาะ พ่อเรืองเนาะ
แม่นขี่น้ำกันไปหมด
แต่ว่า
บริวารบริวารปูนี่เต็มออยัด
เต็มอัดยัด
เต็มซาเล้งนี่
เออ มันก็มีเลขหนึ่งหานี่หรออยู่หั่น
เออ
ครับ อยู่ อยู่
อืม
แม่นบ่
ทะเบียนซาเล้งก็มีเดะ 15
หนึ่งหาก็มีบ่เดี๋ยวนี้
อ้าวก็ 1 1 อยู่
ไม่สร้างว่าแต่
ตัวอยู่เทิงๆนั่นเด้
ย่างไปซ่องจักบาทเด้อเด้อ
เลข 1 เลข 1 อยู่เทิงหมู่
โอ้ นี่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 
ครับ
เลขทะเบียนขึ้นหนึ่งห้าศูนย์หกเก้า
ครับ
อืม
เลขทะเบียน
สิออกรอบรอบที่สี่นี่บัด
อ้าว
ฮะ
สิออกรอบที่สี่ซาเล้ง
เลขทะเบียนนี่
แม่น
คิดว่าสิออกอยู่ในนี่ยังบ่หนีจากนี่วันต่อไป
แม่นรอบที่สี่
โอ้ยคือเข้มข้นแต่บาดเอา นี่ละมองที่เป็นเลขเป็นเบอร์มองปูย่ำให้ละ
ครับ แม่นครับ นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะทีเด็ดเลย
ขี่ซาเล้งขึ้นไปเนาะเข้าเจ้าพูนขี่หินไว้หมายถึงว่าโน่นน่ะล่ะไปขี่ขึ้นทั้งโน่นสั้นมก
เอา ครับ
แม่นหมดสูง
เขาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดทาง
แม่น
เอาหินมากองโจ้โก้บักใหญ่
จองอ่า
กองสูง
อ่า
แต่ว่าซาเล้ง ที่บรรจุคนเยอะ
อืม
เออขึ้นได้เสย
ๆก็ยังขี่ขึ้นไปได้เสย
อืม
มันสิเป็นสภาพอันแล่นไปตกอันบักหมู่อันเฮ็ดรถเนื้อควม
ที่โอ้ที่ไปกระโดดเนินลูกระนาดนั่นบ่
เออไปโดดเนินหางสั้นขึ้นฟ้าก็ออกเลขตัวเก่า 106
อืม ครับ
เอาอันนี้เอาทั้งคนแล่นขึ้นสมบ่พอเรื่องหรือจังได
บ่อันงวดก่อน
ครับ
บ่รอบนี้รอบนี้นะ
รถนี้เอาทั้งหน้าขึ้น
โอ้ทั้งหน้าขึ้นบ้านนี้ขึ้นไปฮอดพู้นแล้วเอาไปจอดไว้จังไดบัดนี้รถคือได้ขี่รถบัสกลับมา
เอาไปจอดไว้เลยพากันไปขี่รถบัส
กลับ
เออ
มา
เอาจอดรถไว้หัน
ครับเราก็ขี่รถบัสกลับมา
เออ ขี่รถบัสมา
ลงลงมาจากทางโน้นพุ่นละติ
เออ
เอา
อืม
ขึ้นไปเราก็กลับมาซื่อๆ
อืม
เดี๋ยวอย่าลืมอย่าลืมว่ารถบัสสาย15นี่ อย่าลืมว่ากลับมาเด้
ว่าแม่นสิห้าหนึ่งห้าบ่
ห้า
แม่นหาหนึ่งหา
ห้าหนึ่งห้าดิ
ห้าห้าหนึ่งห้าอ่ะห้าหนึ่งห้าอย่าลืมกลับเด้กลับมาเด้
โอ้
กลับมาเด้
เอ้าห้าหนึ่งห้ากันเลขอะนี่เด้อยู่นี่นี่เด้
กันกันนั้นแล้วเรากลับมาเด้กลับมาเด้
กลับมา
กลับกลับหนึ่งหนึ่งสิบ่ไปอยู่ทางหลังบ่
โอ้ก็สิเป็นห้าหนึ่งจังสิบ่
ครับแมน
โอ้เอาอันนี้ก็แล้วแต่ FC เพิ่นฟังเพิ่นเพิ่นซองซอดแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นโทรสั่งแล้วลอตเตอรี่
อืมแต่ฝันแปลกอยู่โดนๆจังฝันเทียหนึ่งนี่
โอ้คือฝันเป็นแต่เป็นตัวเลขแค่เนาะ
ได้ได้ขี่
อ่า
ฝันนี่เนาะ
รถบัสนี่
เออ
งวดก้อนหันแต่สิบปีแล้ว
อืม
ฝันได้ขี่รถบัสสายนี่ล่ะ
ครับ
ออกได้ห้าหนึ่งห้าเลย
อืม แต่บัดนี้ อ่าเฮามาวิเคราะห์แล้วเฮามาฟังแล้วเนาะ
เรียกรถเท่ากับมีมอไซค์
นะตัวน่าสนใจนี่คือเลขทะเบียนรถมาอีกแล้ว
ครับ
ซาเล้งอย่าลืมว่าใจบุญกับฝันเด้
ทะเบียนรถมาอีกแล้ว เจอบุญกับฝันแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ใจบุญกับฝันว่าพอเรื่องนั่งอยู่เทิงรถนี่เขาแท่งกันตายแซวซ่านี่พอเรื่องนั่งอยู่เทิงรถนั่งนั่งบ่ปากบ่ติ่งนั่งเทิงรถ
ครับ อืม
มีดิ่งๆนั่งซื่อๆนี่
นั่งเบิ่งเขาแท่งกันซื่อ
นั่งอยู่เทิงซาเล้งนะเขาเขาคือจังมีหมอลำอยู่นี่ล่ะอยู่ลานปูนี่ล่ะนะ
ๆครับ
เขาก็แท่งกันตายแซวซ่าอยู่นี่ แต่พอเรื่องนั่งอยู่เทิงซาเล้งเฉย
อืม
เรียกซะเรียกซะ
ว่าซั่น เออเลียดแตกเสียสะ
อืม อืม
นั่นเห็นว่านั่น
ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่น่าสนใจเด้
น่าสนใจ
ครับสำหรับมื้อนี้ครับ เพราะว่า
เลข เลขมันสิมีสองตัวถ้าเปลี่ยนไปได้ก็คือห้าหนึ่งห้า
ฮะ ครับ
กับหกหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งห้ากับหกหนึ่งเจ็ด
แมน
ตัวที่สิเป็นไปได้
อืม
แมน
แต่วันนี้อ่าในส่วนของเลขทะเบียนรถที่ขี่ขึ้นไปเทิงๆนี่เด้
แต่นี่เนี่ยก็มีหนึ่งห้า
มา
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าแม่นบ่ซั่น
โอ้ยความหมาย
แม่นครับ
มันก็เปลี่ยนเลขอยู่นี่เมื่อนี่นี่นี่
อืม
มันมีเหมือนรู้ตัวเลยเหรอในทะเบียนรถ
บ่สิออกห้าศูนย์หกอีกเจ้าบ่มัน
บ่แน่นอนเนี่ย
อืม
ห้าศูนย์หกยังไม่ออกเลยเนาะออกเป็นเลขอื่น
ยังไม่ออกออกหนึ่งศูนย์หกอ่ะ
ไว้บ่ออกไง เออหนึ่งศูนย์หก
ออกหนึ่งศูนย์หกค่ะห้าศูนย์หกยังไม่มี
อ่า
ถ้าเป็นเปลี่ยนไปได้นี่เรียกเรียกเอ่อย่านเป็นหกหกศูนย์ห้าหรือหกห้าศูนย์ถ้าสิเป็นว่า แต่ตามที่จริงๆก็แม่นหาหนึ่งหาหนึ่งหานะเลขเดี๋ยวนี้
โอ้ ห้าหนึ่งห้า
ครับ
อืมเพราะว่าฝันขันคักมันขึ้นว่า หลังจากกินข้าวมามาจุดธูปอยู่หัวมันนอนแล้วก็ขอปู ก็เลยฝันเลย
อื
ให้มาฝันคักฝันเนี่ย
ม
แม่น
วู้ยบาทนี้แม่นแล้ว
หนึ่ง
มื้อคืนก็สรุปว่ามื้อคืนนี่ล่ะเป็นเลข
ครับ
มื้อคืนนี่ล่ะฝันเป็นเลข
บ่ก่อนหน้านี้ก็ฝันเป็นเลขคือกัน ถ้า
อืม
ถ้าก่อนหน้านี้บ่ฝันเป็นเลข มันสิมีบนบนสามหางล่างสามหางปานนั้นบ่
บ่แม่นบัตรเพิ่นมาเน้นย้ำ
ฮะ เออก็วางสั่นเนี่ย
บัตรเพิ่นมาเน้นย้ำนี่ล่ะบัตรที่เป็นเลขจังๆ
แม่นครับมาเน้นเลยเด้
ประมาณมาตรงกับตัวเลข15พอดีเด้
ถูกต้องครับ
14 15 16 17มา
ครับ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นมาเน้นบัดนี้มาขี่รถสายเขียว สายเขียวก็คือสาย515เด้
ครับ
มาย้ำนี่ละเลขที่เลขสิเป็นนะ
ให้ว่ามาย้ำตัวเลขเราไป
อืม
ครับ
15 15 51
ครับ
แต่เลขทะเบียนรถก็อย่าเผลอ
อย่าเผลอมือนั่นแนนที่เราไปดูเลขกล้วยเห็นเลขอะไร
คะ
อืม
หนึ่งห้าค่ะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง กล้วยที่ไหว้
ดูอยู่ไสล่ะเลขกล้วย
น้องนัทนาคี
นัทนัทนาคีน้องนัท
โอ
มา
นาคี
้
ตาหนูเติมตัวเลขให้ค่ะ
หก
เอา
เลขสิบหามีอยู่
อืม
ส่งเสียงมาตรงกันแม่นครับ
แล้ว เพิ่มตั้งห้าหนึ่งห้า
รถบัสไงคะเลขรถบัสใช่ไหม
ห้าหนึ่งห้า
อืม
เออเขียน
ห้าหนึ่งห้า
ห้าสามตัว
ตา
เพิ่มสามตัวมาเป็นห้าหนึ่งห้า
ครับสาม
แม่น
แต่มันก็เลขตัวเดียวกันละ
ตัวเป็นห้าหนึ่งห้า
มันก็เลขเข้ามีสิบหาอยู่แล้ว
วะ แต่ว่าเขาก็
เพิ่มเพิ่ม
ให้เขียนเขียนไว้ให้ FC อะล่ะ
หน่วยสิบร้อยเพิ่มหลักร้อยให้ซื้อ
ครับ
เพื่อเพิ่นบ่ได้สับสนนะ
อืมตามที่กิ่งมันก็มีสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดอยู่แล้วนี่
ครับ
ครับผม
อืม
แล้วเลขทะเบียนรถเราย้ำไว้ไหมคะ
ให้ว่า
อืม
อันไหนครับ
มันก็มีสิบห้าอยู่
ทะเบียนรถของเราอ๋อไม่ต้องย้ำเขียนแค่นี้อันเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ยังยังไม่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  ครับแค่นั้นแหละ
ทะเบียนรถของเราเฮาเว้าสู่ฟังที่เพิ่นก็สิคิดออกอะล่ะ
มัน บ่ต้องย้ำเพราะว่ามันมันมีหมดคู่ตัวแล้วทะเบียน
อ๋อค่ะอ๋อโอเคค่ะ
ครับ
รถนะ
อืม
มีหมดแล้ว
อยู่ในนี่
ค่ะครบทุก
มีครบ
มันก็สิมีหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์
ตัวนะคะ ค่ะ
หนึ่งหกหนึ่งเก้านี่ มันก็อยู่ทะเบียนรถหมดแล้ว
โอเคค่ะ
แต่ว่าคันปูฟันมาตัวใดเม็ดเดียวนี่มาโลดดิ
หนึ่งนี่
เออฟันหนึ่งนี่
ครับแมน
งวดนี้ฟันหนึ่งงวดก่อนฟันศูนย์
ครับ
อือฮึ
ศูนย์
งวดก่อนพูนฟันอย่าง
งวดก่อนผลฟันนี่หยังเนาะ
พันหนึ่งมาก่อน
ฟันหนึ่ง
เออฟันหนึ่งคือกันเออ
ครับ
มาหนึ่งแล้วก็มาศูนย์แล้วก็มาหนึ่ง
ครับ
อืม
ว่าแม่น
เข้าตลอดนี่เลขตัวเดียวแล้ว
มาหนึ่งแล้วก็มาศูนย์มาหาหมดก่อนก่อนบัดนี้ไปจุดธูปมันก็ได้ห้าศูนย์หก
บ่แม่นเลขตัวเดียวแหมที่เว้าอยู่นี่
เรียกตัวเดียวคือ
ร
งวดที่แล้วศูนย์
รอบแรกร่วงงวดที่แล้วนี่ศูนย์
อืม
อ่า
งวดนี้หนึ่ง
งวด
งวดก่อน
เนี่ย
ก่อนหน้านั่นคือหนึ่ง
มาหนึ่ง มาหนึ่ง
นะ
ก็เป็นหนึ่งหา
ครับ
ครับผม นั่น เห็นบ่
งวดก่อนก่อนพุ่น ให้ศูนย์สาม
ครับผม
ตัวเดียว
โอ
เรียกมาตัวเดียวงวดนั้น
้ ครับผม โอ้
คือแล้วคือแล้วมือนี่เห็นแบบ
ครับคือแล้วคือแล้ว
ให้ว่า
แจ้งขึ้นแล้ว
แจ้งคักเติบ
แจ้งแจ้งมาแล้ว
ครับ
เริ่มแจ้งมาแล้ว
จากที่ตะกี้ใต้ขี่กระบอง
เนาะ ตะกี้ใต้ขี้กระบองตอนนี้เริ่มใส่หลอดนีออนแล้ว
ไฟฟ้า
อ่า เริ่มเป็นหลอนนี่อ่อนแล้วตอนนี้
อืม อ่าอาจอาจว่าเป็น อ่าหลอดนีออนซะที่เดียวอาจจะเป็นตะเกียงแก๊สทั้งนั้น
แกล้งขึ้นมากกว่าขี่กระบอง
ขี้กระบองจังหน่อย เป็นตะเกียงแก๊ส
แต่ว่าวันพระนี่สปอตไลท์
อ่า
ครับ
ต้นพระสีฮอดนาจะเป็นสปอตไลท์
แกล้งกลางปางเลย
อ่า
ก็
อ้าวก็ชัดเจนอยู่ดอกเว่าแล้วก็ได้เนาะอืม
นี่แหละ
อ้าวบานิ
อ่า
เรียก
กา
ซูมให้ FC เบิ่งชัดๆจักหน่อยครับ
ตัวนี้ กับ
อาซุ่มซุ่มกับสรุปพร้อมบานี้เนาะ
กับตัวนี้
อ้าวอย่าบังเด้อบัดนี้อย่าบังไฟเด้ออ้าว
เรียกหนึ่งหารนี่มันเกิดตัวเดียวกัน อืม
ครับ
แต่เฮามาเพิ่มหลัก
เอา
เพิ่มหลักร้อยเนาะ
หลักร้อยให้ซื่อ
เอาคนมีโชคสรุปบาดนี้
เอามาเรื่องถือไว้นิ่งๆเด้อครับ
สรุปฝันสรุปหยังให้เพื่อนฟังผู้มารุ่นก็สิได้ยินนำ
บ่เอาตั้งแต่ฝันเลยบ่ครับ
ทางเพจก็ได้ เออจะสรุปฝันนี่ล่ะฝันฝันมือมือขึ้นนี่ล่ะ
อ๋อฝันเมื่อคืนเนาะ
อืมอืม
กะเมื่อคืนนี้นะครับพอเรื่องกับขี่ซาเล้งอีกแล้ว ไปกับบริวารของอ่าปูเนาะก็คือสนมเสนา ขึ้นซาเล้งขับไปตามถนน ซึ่งเป็นถนนที่เขาเอาเอาดินเอาหินมากองสูงมากนะครับ
อืม
สูงมาก
อืม
ปานภูเขาย่อมๆครับผมแต่เป็นที่น่าอัศจรรย์ซาเล้งกับกำลังหน่อยๆ
อืม อืม
ไปกันหลายๆกับแก๊งขับซาเล้งขึ้นปีนขึ้นไปได้
อืม
หลังจากปีนขึ้นไปถึงยอดเสร็จปุ๊บไปจอดซาเล้งไว้ หลังจากนั้น ขับขึ้นรถบัสกลับมานะครับ
อืม
นะครับ รถบัสเนี่ยคือสายห้าหนึ่งห้าครับ รถบัสสายอ่า
ๆบันดุง
อุดรโซ่พิสัยปะ
เออโซ่พี่ไซนะ
สายอุดรโซ่พิสัย
อ่า
นะครับ รถบัสสายอุดรโซ่พิสัยคือสายห้าหนึ่งห้านะครับ ซึ่งพอเรื่องมองว่านี่แหละครับ ปกติเคยฝันเห็นรถบัสสายนี้นี่คือ เลขออกสามตัวตรงๆห้าหนึ่งห้า
อืม
นะครับ ซึ่งกานี่
หลายปีมาแล้ว
หลายปีมาแล้ว
อืม
สิบกว่าปีแล้วสิบ
ครั้งนั้นหลายปีมาแล้ว
ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มมาแว้ง
ปีแล้ว บ่ล่ะ
บ่
อืมบางงานงานนอกนี่
ไกล
บ่โอ้
ครับ เพราะฉะนั้นจากฝันของพ่อเรืองเมื่อคืนนะครับ ชัดเจนขึ้นมามากๆนะครับ ถือเป็นการมาเน้นมาย้ำตัวเลขให้เนาะครับ อาจสิเป็นอ่าในส่วนสนมเสนาปูมาก่อนเพราะว่าปูยังไปเมืองบาดาลอยู่
อืม
นะครับ มาย้ำตัวเลขหนึ่งห้านะครับ เพราะฉะนั้นพ่อเรืองก็ให้หลักร้อยมาอีกตัวหนึ่ง
อืม อืม
นะครับ เป็นเลขห้านะครับ ถ้าไม่ออกห้าหนึ่งห้าก็จะไปที่หกหนึ่งเจ็ด
หกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำว่ามีเลขสองตัวดิ ตัวเด่น
แมนครับ
อ่ามีหนึ่งหากับหนึ่งเจ็ดตัวนี้
ครับหนึ่งห้าเด่นกว่าแล้วเด้ตอนนี้แม่นปะครับพ่อเรื่อง
อ่า
แม่น
ตอนนี้หนึ่งห้าเด่นกว่า
เพราะว่า เพราะรถบัสขั้นใหญ่กว่า
นะครับ เรายังไม่ต้องวงเนาะ
บ่ว่องนะ
อ่ะครับพูดให้
ยังบ่วง
FC ฟังก่อนว่าตอนนี้นะครับหนึ่งห้าเด่นที่สุดแล้วในส่วนของเลขบนนะครับก็คือห้าหนึ่งห้านี่นะครับ
อืม
เอาเอาไปพิจารณาเบิ้งฮะ
เอา ลืมตัวล่ะ
อีหยังอีหยังเรา
ลืมบางหนึ่งเราไปเสี่ยงท้ายเลขทูบ
เนี่ยออกออกไป
ว่า ฮะ
อ่า
ออกแล้วแต่ว่าบ่เห็นหยังดอกเดี๋ยวนี้มืด
บ่
เออ
ไปเบิ้งมาเบ้าก็ได้ตัว
เอาเห็นแล้วข่อยเห็นแล้วเพราะเรื่องก็เห็นแล้ว
บ่ เอาเลขตัวไหนล่ะ
ห้าศูนย์หกเลขทูบ
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์พ่อเรืองนะครับ
เออ
ห้าศูนย์หกนั่นน่ะ
จุดได้ที่หาศูนย์หกอยู่นี่ข่อยนี่ละที่ถูกก้อนหมู่ข่อยบ่ซื้อเลขข่อยบ่ซื้อเลขตัวเก่าก็รอกเกียเนาะออกใจแต่ศูนย์หกอยู่นี่ก็บ่ไหวแล้วเนาะ
อ่าวันนี้จุดทูปเสียงทาย
เออ
เติมไหมคะ
พ่อพ่อเรื่องขอย้ำตัวเลขบอกครับหรือว่าจังไหน
อืม
เออถ้าเรียกกันที่ให้ไปนี่ถ้าที่ออกนี่ก็ขอให้เรียกทุ่มนี้ปรากฏตัวขึ้นมา
อืม
ครับผม
อืม
ให้ปรากฏตัวขึ้นมาห่วย
แต่ปรากฏขึ้น
อ่า
คือวางสั่นเถอะ
มาอยู่ครับแต่ว่าปรากฏหาศูนย์หกขึ้นมาครับผม
อ่า
ห้าศูนย์หกถ้าที่ไร่ข้างใต้เป็นหก
อืม
อืม
ศูนย์ห้า
มันก็ไปตรงกับทะเบียนรถเรานั่งตัว
ศูนย์หกศูนย์ห้า
อ่า
อัน
ครับ
แม่นบ่สั่น
แมนครับ
ห้าศูนย์หกตรงว่ามีตัวเพี้ยนผู้นี้
แมนครับ
ถ้าไล่จากข้างล่างเป็นหกศูนย์ห้าถ้าไล่จากข้างเทิงเป็นห้าศูนย์หก
ครับ ครับ
นะ
โอ้
ตรงกันเป๊ะเอาห่วย
ปกติเที่ยวออกแต่ศูนย์หกอยู่นี่ก็ตายซะแล้วคนมีโชคบันไดศูนย์สามสิ
ศูนย์หกศูนย์ห้าติ
เอ้า
มา
อ่า
ก็สิบ่แม่นซะบ่ ขี่ซาเล้งไปเทอเร่ออยู่เทิงกองพู้นน่ะ เทิงถนน
อืม
อ่าอันนี้ก็
คูนหินสูงสูง
แต่อย่า
ไม่แน่นะครับ
อันนี้
ลืมเพราะว่ามันมีหนึ่งหานี่
เติมไหมคะน้ำมัน
ครับ
ไอ้
ฮะ
เติมไหม
รถเฮา
โอ้วะเติมอยู่บ่
ห้า ห้า
บ่บ่บ่เติมบ่เติม
ทะเบียนซาเล้งไหมสิเติมอยู่บ่มันกำลังสิเตรียมหน้ากระดาษที่เติมดูหลาย
บ่เติมแล้วเอาละเอาตัวนี้ละ
บ่
เอาแต่ผู้ที่ไปจับเอา
อืม มาให้ฟังแต่ว่าเลขทูปเมื่อนี้ได้หาศูนย์หกอีหลี
ยอมให้ฟังซื่อๆไม่หาศูนย์หก
ครับ
อ่าห้าศูนย์หกหกศูนย์ห้าเลขทูปก็ได้โดยที่พอเรื่องอธิษฐานว่าคันเลขมันสิออกตัวใดหนึ่งในนี่อ่า เอาง่ายๆพอเรื่องกำลังสิหาจุดจุดที่ อ่า
จุดเน้นย้ำบ่
อ่า จุดใดที่ที่เป็นที่มันสิชัดเจนนะนะเพื่อที่ให้เลขหน่อยโตลงมานะ
อ๋อ ครับ
อ่า ซึ่งเลขอยู่ในกระดาษทั้งหมดนี่ยังบ่ทันสรุปเด้
ครับ
ยังบ่บ่ทันสรุปตัวนี้สังเกตว่ายังบ่ว่องนะ
ครับ
อืม
งวดนี้ไม่ต้องวงครับ
อืมรถบาทย่ำเลขหนึ่งห้าเนาะรถบาทมาย่ำเลขหนึ่งห้า
ครับผม ครับ
แม่นบ่
แมนครับ
ย่ำเลขห้าหนึ่งห้า
ถูกต้องครับ
แต่ว่าจุดทูบย่ำเลข
ทะเบียนซาเล้ง
ทะเบียนซาเล้งบัดห้าศูนย์หกบัด
ครับ
เนี่ยก็สิวนเวียนวนเวียนอยู่นี่แหละผมว่าบ่ไปไสงวดนี้ก็ได้ FC น่ะ ผู้เพิ่นมีวาสนาเพิ่นสิได้งวดนี้
ครับ
อืม แต่ลางคนว่าโอ้ยข่อยซื้อสุดตัวข่อยบ่ไหวดอกว่าซั่นเจียนไล่ตาเลขเดี๋ยวนี้นะแต่คันมองแล้วก็บ่หลายตัวดอกเพิ่นก็สิคัดออกให้อยู่สิมีตัวเน้นอยู่งวดนี้ก็ได้เนาะ
ครับ
อืม เอาไหนป่ะนี่
ชัดชัดเจนเลยได้ป่ะนี่กสิ
เอา อืม
อ่าพ่อสำนีต้องเรื่องกับสิง่วงนอนแล้ววันนี้
สรุปเลขทูบได้ครับผม เลขทูบก็คือหาศูนย์หกนะครับ
ครับผม เอาบานี้ก็ได้ความชัดเจนแล้วครับสำหรับมือนี่เนาะพ่อเรืองเน้นตัวเลขไปที่เด่นที่สุดตอนนี้ก็คือหนึ่งห้านะครับ ถ้าสามตัวก็ห้าหนึ่งห้านะครับ
ครับผม
ตัวรองลงมาก็คือหนึ่งเจ็ดนะครับถ้าสามตัวก็จะเป็นหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งนะครับ
อืม เอาไงเลขเลขเอ่อเด่นบนอยู่ตอนนี้ก็คือมีหกหนึ่งเจ็ดกับห้าหนึ่งห้าเนาะ
ผมจะได้สวัสดีครับจักเทือวันนี้ <laughs> ผมยกมือสามรอบแล้วนี่เจ้ากับว่าผมสวัสดียักเทือเว้ย
อย่าว่าสวัสดีจ้าไฟของใจนี่นี่เดี๋ยว สรุปแล้วนี่ก็คือ เลขเด่นบนเขายังไม่ได้เว้าที่ว่ามันเป็นบนเป็นล่าง
ฮะ ใส่ตัวไหนล่ะ
อ่า อ่า นี่นี่
ฮะ
อ่าเพราะว่าเลขเนาะเราปล่อยมาสิบสี่กับอหย่างล่างน่ะเราว่าน่ะจะ
สิบสิบสิบสี่กับสิบเก้าครับ
สิบสี่กับสิบเก้าปล่อยล่างมันมาแมันบ่
ครับ ครับ
กับสิบกับสิบ
แต่ กับสิบสิบสิบสี่สิบเก้าเป็นล่าง
ครับ
อืม
แน่นบ่แต่ว่าเลขบนตอนนี้อ่ะเขามองไปที่หกหนึ่งเจ็ดกับห้าหนึ่งห้า
ครับผม ถูกต้องครับ
กับห้าศูนย์หกมีเลขอยู่สามหางตอนนี้
อืม
ตัวใดหางใดสิเป็นตัวเด่นเท่านั้นแหละแต่ที่แน่ๆก็อยู่ในซาเล้งนี่แหละ
ครับ
อืมเอาเอาสั้นตัวหวัดดีเถอะ
เอาเอาขอบคุณครับพอเรื่องขอบคุณ
ยี่สิบนาที
คร
ครับ
เอา
ั
ขอบคุณ
ขอบคุณ
บสวัสดี
ครับ
ครับผม
ครับ
โอ้ยแต่ว่ามันสิบ่ได้สวัสดียักเทือ
ยกมือข้าง